กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนสุหมองสุบอน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mẹ น้องเดือนพี่น้องจ้า หลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปไปหลายมื้อพี่น้องมื้อนี้สิมาถ่ายคลิปให้เบิ่ง หยุดงานไปหลายมื้อเติบ บ่มีงานเฮ็ดมื้อนี้ออกอาระบาย เฮ็ดสวนอันเด็ดยอดองุ่นพี่น้อง แล้วและซองสวน ลงรอบแรง ยังอยู่เอ้ยแล้วและสามสวน ลงรอบแรงพี่น้องเอ้ย สองยังอยู่สองสวนเนาะว่าสิเฮ็ดให้เพิ่นแล้วบ่ เพราะว่าเราเคยมาเฮ็ดให้เพิ่นหลายเทื่อแล้วนายจ้างคนนี้เนาะ มาแต่งยอดมาอีหยังแต่รอบแรกมาแต่งมาก็มีแต่เพิ่นจ้างเรามาเฮ็ด องุ่นพี่น้อง ตัวที่เพิ่นบ่ได้ห่อเนี่ยนี่นะกินได้พี่น้อง ต้องตัดเอา สุกบ่ทันเต็มที่อยากสมจักหน่อย ตัวเพิ่นห่อเพิ่นเอาไว้ขาย บ่ต้องของเพิ่นพี่น้องเอ้ย อันนี้ตัวมันหลากเป็น เมื่อกินสมได้ปิดถิ่มเลย ปิดถิ่มเลยก็ได้ มันสิมีโตที่เพิ่นบ่ได้ห่อเนาะตัวมัน ห่วงบ่งามหมากบ่งาม นี่ ตัวมันบ่งามบ่สมบูรณ์พี่น้องเอ้ย นี่ตัวมันแสบ มันบ่มีในตัวนี้พี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่เนี่ยมันมีใน กินได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นอนุญาตให้กินอยู่ เพิ่นตัดให้กินก็หลายห่วงหรือกินจนเจ็บท้องแล้ว ของเจ๊เฮาก็หลายพี่น้องเอ้ย คือแนวนี้นะงามพี่น้องพี่ อันนี้บ่กล้ากินของเพิ่น บ่กล้าเฮ็ดของเพิ่นเนาะบ่กล้าต้องของเพิ่นเพิ่นเอาไว้ขาย งานมื้อนี้ก็เด็ดยอดองุ่นพี่น้องเอ้ย เด็ดแดงองุ่น เพราะว่าเพิ่นเร่งยา เพิ่นให้มันนั่นลงหมากบ่ให้มันขึ้นยอดเนาะ ก็สิเด็ดออกแนวนี้ เด็ดแดงองุ่น แม่น้องเดือนเขาอันแถวที่สอง อันนั้นเฮ็ดข้างเดียว เพิ่นสิสุดเลย โอ้ เขาเจ้านำ นี่นำหลังแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนสิสุดแล้ว เขาเจ้ายังอยู่ไกลอยู่ เดี๋ยวแม่น้องเดือนสิถ่ายคลิปให้เบิ่งพู้น ความยาวของร่ององุ่นแต่ละร่องพี่น้อง
บ่นะ รับนั่นแหละคือว่าเขาว่า เขาว่า เขาว่าเขาส่งตัวมาหา เออ หมอสิแม่น หมอเจ้าของรถรับ บ่เจ้าของรถยังมันน้อย หมู่กันเมื่อเขาอยู่นำกัน พี่น้องเขานะ ญาติ แต่เจ้าของรถเขาบ่ได้เอานะ เออ เขาเว้ากันแล้ว เขาเอารถเข้ามาหากันแต่เช้า จักแล้วมันสิโทรถามมัน
มื้อที่สองพี่น้อง ต่อจากคลิปมื้อวานในมื้อละน้อย องุ่นดูบวมจนแตก มันสุกจนว่ามันลีบไปนำเลยพวกองุ่น องุ่นหมากที่เขาเจ้าคือบ่แต่งเนาะแม่ม เจ๊เฮาแต่งอะไรนี่แล้วเอาออกเบิดหมากน้อยแล้วแต่งเอา ก็แล้วว่าเราสิบ่เอาน้ำมาให้ เราก็มาให้อยู่เนาะ เฒ่าแก่มาถิ่มไว้แต่ 6 โมง เพิ่นว่า เพิ่นซี้บอกสองสวนพี่น้อง เพิ่นหาก็เอาน้ำมาส่ง แต่สวนนั่นน่ะแล้ว แล้วสวนนี้ก็ยังอยู่ สี่แถวก็คือสิแล้วพี่น้องเอ้ย สี่คนมาสี่คน เมื่อวานนี้แปดคน แปดคนแล้วไปหาสวน เก็บพริกอีกสองสวน เมื่อวานนี้ได้ติบได้โอพี่น้อง เฮ็ดดีโพด ได้โป๊ะเมื่อวานนี้ เฮ็ดดีเกิน ดีใจพี่น้อง เวลาออกไปเฮ็ดเวียกข้างนอก ออกอาราไบนะ ก็คืออัน เพิ่นย้องว่าดีหั้นแหละ เฮ็ดเวียกเก่ง ฮะ เออ คนละสองขวด
น้ำองุ่นน้ำสองอัน
มีน้ำองุ่นนำ จักขวด
น้ำองุ่นก็เป็นแพ็คนะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ เออ โห เราก็ดีเติบมาแล้ว เรามีน้ำองุ่นมาให้กิน น้ำผลไม้ แล้วก็น้ำเปล่า ว่าคันออกอาราไบนะ ไคแน่เนาะ คันอยู่นำมันเฒ่าแก่แล้ว อู้ เฮ็ดเวียกก็เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย เล่าขวัญซะดอก ล่าสุดเดือนที่แล้วแม่น้องเดือนหยุดงานไป 11 มื้อ บ่มีงานเฮ็ด ก็บ่หางานข้างนอกให้ องุ่นพี่น้อง กินแต่ทางในมัน เด็ดยอด สวนลุ่มนั่นแล้วแหละ สวนนี้ก็เฮ็ดมาแต่พุ้น
ตกใจบ่เนาะ เห็นที่เฮาสิแล้ว
เฮ็ดมาแต่พุ้นพี่น้องเอ้ย ยังทางนี้นี่ ยังอยู่สี่แถว เด็ดยอดองุ่น บ่ได้ไกลๆเด้อพี่น้อง พุ้น
ไม่ปืนเลย
อีหยังคือโยนกันไปเนี่ยนะ
ใหญ่จ้อยไปไหม
อีหยัง
น้ำเฮีย
คือหมู่เฮ็ดกัน
เฮ็ดมันสวยแล้วอะ
นี่น่ะให้มาสิมาหาอยู่นำพี่น้องครับ ไปมั่วเลยนี่เนาะ ก็อยู่นำพี่น้องมาอยู่
มั่วคือเก่าแล้ว
แต่ว่าพี่น้องเขาเคยมาอยู่ มาอยู่นำเขานี่ โอเคกว่าอยู่
มันคือสิไปอยู่บ่มา
ทั้งเลย แต่ขอให้เงินเมื่อเป็นหลาย สิบ่มาสิเฮ็ดเรื่องบ่
ไปมันสิมาอยู่ มันอดเอา
มันก็ม่วนอยู่แบบเนี้ย เออบ่หนักหนาเหรอ
มันก็มีบ่อนดีบ่อนชั่ว แต่มันพออดทนเองแต่ว่าสิอดไปทำได้
มาแรกก็เจอแล้วมันก็ เลิกกันเถาะเนาะ เงินเดือนออกมาทะเลาะ
บ่ เฒ่าแก่สิให้สิด่าไปแล้วก็อดได้อยู่กันได้เฮ็ดงานคู่มื้อนะ
อืม
อืม
อันนี้มันบ่โอเคนะแบบ ให้หยุดงานหลายโพดนั่นเด้ ให้หยุดตลอดนั่นเด้
รุดผนักเบิดเลยเงิน
หยุดปัญหาแน่นี่ติถ้าจ่ายไปรายเดือนน่ะเออแม่นอยู่ อันนี้จ่ายแบบให้เฮารายวันจ่ายรายเดือน
อืม
ผัดให้เฮาหยุดงานหลายหั่นเด้ มื้อได้ไปเฮ็ดงานผัดด่า ด่าแล้วผัด ให้หยุดตลอด มันบ่โอเคที่เฮาก็มาหาเงิน
โอเคแล้วหากว่าพื้นมาบ่มาแล้วในนี่ไปบนไม้
เอาคันมาแล้วนี่ก็มาแล้วไฟมาอยู่นี่อีกอะ
ว่าบ่ได้แล้วผูกเขาเถิงหักแข้งเด้
เออถึงหาแพงไม่ไฟมาดอก
อืม
ไฟก็อยู่อันอดเอาไปซื่อๆเนี่ยมีไฟอยากมาดอก มันบ่โอเคแล้ว
คือยายหมูนี่